วันหยุดโรงเรียนมันเงียบจัดเลยนะ สงบเลย
สงบตรงไหนวะ กูว่าวังเวงมากกว่า
เออ กูว่างั้นอะ รีบทำงานรีบกลับเถอะ
ปวดฉี่อะ กูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พวกมึง กูมีเรื่องเล่าอ่ะ คือเมื่อกี้กูไปเข้าห้องน้ำ แล้วกูได้ยินเสียงคนเดิน แต่พอออกมา ก็ไม่มีใคร
คิดมาก มันไม่มีอะไรหรอกมั้ง เสียงลมพัดใบไม้หรือเปล่า
เออ มึงอย่าคิดมากเลย รีบทำรีบกลับเถอะ
เออ รีบทำเถอะ บรรยากาศก็วังเวงอยู่แล้ว
เออ มึงเล่าเรื่องนี้ พวกมึง กูว่าเมื่อกี้กูเห็นคนนั่งข้างบนนั้นอะ
ไม่เห็นอะไรเลย พอเหอะ รีบทำ กูยิ่งกลัวอยู่
พวกมึง เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แอร์เหรอ
แค่เป็นไร
เป็นไรอ่ะ
ลุกขึ้นหน่อย
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
เชี่ยมึง กูกลัว ใครไม่รู้มายืนมองกูหน้ากระจกอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
กูว่ามันไม่ใช่ละ ลองคิดดิว่าพวกเราไปทำอะไรกันมาหรือเปล่า
เฮ้ย แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรกันนะ เราเข้ามา เราทำการบ้านเลย ไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะ
เชี่ยกูรู้แล้ว
กูอะไรมึง
คิดเหมือนกูปะ
ทำไมวะ
มีอะไรก็รีบๆพูดมาดิ กูกลัว
ก็เจ้าที่ไง ตอนเราเข้ามา ก็เสียงดัง แต่งตัวไม่เรียบร้อยอีก
เออ เปิดเพลงเสียงดังโหวกเวกโวยวายอีก
พวกมึง เมื่อคืนกูฝันว่ะ
ฝันอะไร
กูเล่าให้ฟัง คือพี่คนนั้นน่ะ ตอนเขามีชีวิตอยู่ เขาแอบชอบพี่ดินเว้ย ที่จบไปเมื่อ 4 ปีก่อนน่ะ พอมาวันหนึ่งเขาก็ไปสารภาพรักกับพี่ดิน จนได้เป็นแฟนกัน ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวเองเว้ย เขาถูกทำร้ายตอนจะกลับบ้านน่ะ จนเดดอะมึง ซึ่งตอนเนี้ยก็ไม่มีใครจับคนร้ายได้เลย แล้วพี่คนนั้นน่ะ รู้ป่าวว่าใคร พี่ออยประธานนักเรียนเว้ย ประเด็นคือพี่เขามาขอให้ช่วยจับคนร้ายว่ะมึง
นักเรียนทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย อ้าวบอกมาสิมีอะไร
คือ ถ้าหนูพูดไปครูจะเชื่อไหมคะ
พูดมาสิเผื่อครูเชื่อ
เรื่องเด็กที่ตายไปเมื่อ4 ปีก่อน
เด็กคนนั้นชื่ออะไร
ชื่อ ออยค่ะ ไม่เป็นไร
เรียนเป็นอะไรนักเรียน
มึงฆ่ากู มึงฆ่ากู
ขอโทษขอโทษ
เนี่ย คนที่ฆ่าพี่ออยเมื่อ4 ปีที่แล้วอ่ะคือครูคนนั้นเหรอวะ
เนี่ย
คุณเป็นคนทำเหรอ
ไม่คือครูไม่ได้ตั้งใจครูไม่ได้ตั้งใจ
ครูไปไหนอะ ไอ้วันเดี๋ยวมึงแยกไปนะมึงไปทางนู้นไปทางนี้นะ นี่อะไร ไอ้วันมาดูนี่ดิ
อะไรวะ
เปิดดูปะ
มันสั่นๆวะ ไม่เอาอย่ามายุ่งไม่เอา
เฮ้ย ครู ใจเย็นนะครูไปมอบตัวเถอะเรื่องหนักอ่ะมันจะได้กลายเป็นเรื่องเบานะเชื่อว่าผมเถอะ ครับ
กูกลัวกูไม่เอากูกลัว
เอาไงดีวะ มึงไปเรียกตำรวจมาดีกว่าเดี๋ยวกูดูครู
คุณตำรวจครับช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับครับ แต่ครับแต่ครับ
นี่ครับคุณตำรวจ
ครับออกมาครับ ออกมา ออกมาครับ